ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield 5 วันนี้ก็นี่เลยครับเราจะมาขับเครื่องบินญี่ปุ่นกันลำนี้มีชื่อว่า Zero A6M5 เอ้ยแต่จะว่าไปสัปดาห์นี้สัปดาห์เนี่ยเราเป็นแต่ญี่ปุ่นนี่ว่าทหารราบดาบไปปืนก็ญี่ปุ่นรถถังไทย97ก็ญี่ปุ่นเครื่องบิน Zero ก็ญี่ปุ่นอีก <laughs> บังเอิญเกินไปแล้วนะแต่ก็อย่ารอช้าดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปแต่งกันในคลิปนี้นะครับตั้งใจว่าจะแบ่งการต่อสู้เป็น2ช่วงช่วงแรกจะเป็นการใช้จรวด MK27 ก่อนแล้วก็ช่วง2จะเป็นการใช้ปืนกลด้านหน้า 20 มิลลิเมตร SE นะครับสำหรับช่วงแรกก็นี่เลย Heavy Machine Gun 6 กระบอกนะครับแล้วก็ต่อไปอัพ Top Speed ให้มันบินไวขึ้นด้วยใส่เป็น Smoke นะครับเอาไว้กันพวกปตอแล้วก็ MK27 นะครับรวมไปถึงนี่เลยโหลดพวกกระสุนปืนลองเนี่ยไวขึ้นนะครับสุดท้ายก็คืออัพให้มันฉวัดเฉวียนขึ้น Control Surface นะครับทำให้เราเนี่ยตีวงไวขึ้นด้วยครับนี่คือการแต่งสายแรกเดี๋ยวสาย2เนี่ยค่อยแต่งช่วงกลางคลิปแล้วกันนะครับไปครับสงครามเริ่มแล้วศึกแรกของเรานะครับจัดกันที่อิโวจิมะก่อนดีกว่าคุณผู้ชมฮะดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างด้านหน้าเราเพื่อนเจอขับไล่อยู่นี่ว่าโอเคสหายเดี๋ยวเรามาช่วยแล้วครับขอแค่นายแข็งใจไว้ เรากำลังบินตามให้อยู่ประกบหลังมันครับมัน2ลำเลยนี่ว่าขอแส F4U มีใส่2ดอกโดน2ลำนะครับมันสาหัสหนักทั้งคู่ลำขวาไปแล้วลำซ้ายก่อนแล้วกันมันบินออกห่างจากการต่อสู้ไปเลยครับต้องตามเก็บงานให้ได้ จบงานไปหนึ่งครับแต่ยังหรอกหน้าเพื่อนยังคงถูกไล่ล่าอยู่ครับต้องตามไปช่วยเพื่อนด้วยทางซ้ายมือแจ้งว่านั่นไง มาแล้วครับควันดำหลามาเลย ฉันมาแล้วหม่งโลกเฉยเลยแล้วมันก็หม่งตามๆกันไปครับ ก็ชดเชยกันนะ <laughs> เราเก็บไป2นะครับเราเก็บไป2เลยครับในเวลาอันสั้นที่ผ่านมานี้แต่จริงๆมันควรจะมี3ลำนะอีก1ลำเนี่ยเราอาจจะไม่ทันหรือเปล่าคงโดนปตอสอยไปแล้วก็ได้ กว่าจะเกิดใหม่ก็ต้องรอประมาณ 1-2 นาทีได้ เราไปลองบินเตะๆให้แถวบริเวณเรือบรรทุกเครื่องบินดีกว่าคุณผู้ชมครับดูซิว่าจะเจออะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ขอให้พวกเขาเนี่ยเกิดมาต่อหน้าต่อตาเราก็แล้วกันนะครับจะได้มีอะไรทำเพราะว่าตอนนี้มันเคว้งเต้งมากๆเลย top speed โชว์ไปครับทุกอย่างเงียบกริบมาก แต่ต่อให้เขาเกิดเนี่ยผมคงไม่ยิงดักหรอกนะครับให้เขาบินขึ้นก่อนแล้วค่อยยิงก็แล้วกันนะ ให้เกียรติเขาหน่อยคุณผู้ชมครับ ไม่ใช่เกิดปุ๊บยิงปั๊บนี่ก็ดูจะ <laughs> ไม่ค่อยยุติธรรมใช่ไหมเหมือน surprise attack ยังไงอย่างนั้นเลย3ลำครับไม่มีลำไหนปล่อยขึ้นบินออกจากลานเลย อะโถเอ้ยงั้นแบบนี้เราไปหาอะไรทำที่บริเวณตัวชายฝั่งก่อนดีกว่าคุณผู้ชมทางซ้ายมือมีการ spot นะครับจุด F น่าจะมีโอกาสได้เจอมากกว่า เห็นแค่ทหารราบเฉยๆ ทางซ้ายมือครับ suppress ขึ้น ข้างหน้าอีกหนึ่ง ได้มา2เลยคุณผู้ชมครับจากการโฉบมารอบนี้ แต่อย่าลืมครับว่านี่ไม่ใช่ main target เรา main target เราก็คือการตามล่าระเบิดเครื่องบินก็พอแล้ว เน้นสะใจไปครับ ก็ยังไม่เจอซึ่งการเคลื่อนไหวบนอากาศเท่าไหร่นักนะ จะลองไต่เพดานบินขึ้นดู แล้วก็เช็คจากมุมสูง อุ้ย เจอแล้ว เจอ Fliegerfaust ไม่พอ เจอ F4U ด้วย 82 damage ครับ มันกด Emergency Repair ด้วย ขอบคุณครับ ร่วงเลย โห เสียงเครื่องยนต์ที่พังแล้วบวกกับแรงโน้มถ่วงก็เลยเป็นเสียงที่หวีดหวิวอะไรเช่นนี้ อย่างละครับนี่แค่ส่วนหนึ่งของสงครามเท่านั้นยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ บริเวณเกาะซูริบิชิ มีการ spot พบเจอ เน้นๆเลยฮะ นี่คือ recon ครับผมตายเพื่อชาติไปซะ ด้านขวามือเราครับ เครื่อง Corsair F4U กำลังขับไล่ Zero อยู่คุณผู้ชม เป็นรุ่นสีขาวซะด้วย มาแล้ว ฉันช่วยชีวิตนายเอาไว้ ไว้ขอบคุณที่หลังจบสงครามแล้วกัน หากนายยังมีชีวิตรอดจนถึงตอนนั้นแล้วก็นะ <laughs> ขอให้รอด ผมเติม rocket ก่อนกว่านะครับ ตอนนี้ rocket ผมหมดแล้ว เดี๋ยวจะไม่ตรงคอนเทนต์นะฮะ ใช้แต่เป็นกลยิงบ้านหรือเปล่า ใครๆก็ทำได้ เราเจอ Corsair F4U กำลังบินกับเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐคุณผู้ชมครับ มันน่าจะไปเติม supply นะ ส่วนจรวด supply แล้วก็บรรจุเข้าปีกซ้ายขวาเรียบร้อยแล้ว เราพร้อมเช่นกัน เขาก็น่าจะพร้อมไม่ต่างจากเราด้วยนะครับ ผมจะพยายามจบงานนักบินอเมริกันคนนี้ ให้ไวที่สุดเท่าที่สามารถทำได้แล้วกันคุณผู้ชมครับ เพื่อที่จะให้เขานั้นพ้นความทรมาน มาเลยครับ บินตรงๆแบบนั้นแหละ เตรียมพร้อม นั่นแหละครับ จะได้ไม่ต้องทรมานอีกต่อไป จุ๊บ น่าจะชนเรือประจันบานซะหน่อยนะเนี่ย <laughs> จะได้มีความระเบิดอลังการกว่าการจมน้ำนะครับ จมน้ำมันจุ๊บ โอ้ นั่นแย่แล้วคุณผู้ชมครับ มีนักบินอเมริกัน จะล้างแค้นให้กับผองเพื่อนนะครับ มันบินตามเราอยู่ Corsair F4U ผมจะใช้เป็นยุทธวิธีบินชะลอให้มันบินเลยเราไปก็แล้วกันนะครับ เราจะทำการเบรกกลางอากาศ ดึงเบรกมือแล้วครับ ตอนนี้มันเร่งเครื่องมาเต็มที่มาก คงแซงเราในไม่ช้า ฝากบาดแผลไว้ให้จากผู้ล่าจะกลายเป็นผู้ถูกล่าซะเองแล้ว ห่วงโซ่อาหารน่ะมันเปลี่ยนแล้วสหายอเมริกันเอ๋ย มัน top speed นะครับ หมุนใบพัดเร็วขึ้น บินวนตัวเราไป แต่เราก็มีเหมือนกันครับ เลยบินตามมันทันได้ไม่ยาก นี่คือข้อดีของ top speed นะครับ แต่ก็ข้อเสียคือร้อนไวไปหน่อย หักซ้ายเขาหักซ้าย รู้สึกอย่างไรบ้างที่มีคนไล่ยิงตูดแก ฉันไม่เจาะตูดแกแล้วไง ว้าวก็ <laughs> ท้าทายดีครับงั้นเดี๋ยวอีกประมาณสักลำสองลำเราก็ค่อยเปลี่ยนไปใช้ป้อมปืน 20 มิลลิเมตรด้านหน้าคนขับแล้วกันครับจะได้ไม่เบื่อแล้วก็ไม่จำเจด้วยนะหาอะไรแปลกใหม่ทำบ้างดีกว่า เพราะนี่ก็เกือบจะ10 นาทีแล้วมั้ง เล่นนานไปดูก่อยนะครับ เฮ้ยมันจะบินหนีกลับบ้านไปหาเรือบรรทุกเครื่องบิน เอาละซามูไรเห็นท้องฟ้าจะไม่ปล่อยให้แกรอดง่ายๆด้านหน้ามีหนึ่งลำด้วยนะครับทางฝั่งซ้ายมือกำลังตีวนอยู่ ปืนร้อนปืนร้อน โอเค อีกลำสีขาวนะครับนี่ไงมันปล่อย missile มาแต่ไกลเลยครับลักษณะคือตั้งใจจะมาสังหารผมโดยเฉพาะเจตจำนงมันแรงกล้ามากว่าจะเอาเราให้ร่วงหนีกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับเลือดไม่พร้อมสู้แล้วบวกกับสัมภวุธในคลังเนี่ยล่อยหลอเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยไปหาจังหวะในการจู่โจมกลับคืนใหม่กันละกันฮะ <laughs> จังหวะมาแล้วเพิ่ง take off ด้วย ทิ้งทวนหน่อยแล้วกัน <laughs> เอาก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการใช้ missile นะครับเดี๋ยวเราไปใช้ 20 มิลลิเมตรกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะมาครับสงคราม2สาย2 Heavy Machine Gun 6 กระบอกป้องกันแรงระเบิด 15% ความอึดของปีกเพิ่มใส่ปืน 20 มิลลิเมตร SE เข้าไปครับแต่ก็ต่อมา drop กล่อง supply กับพวกทหารราบได้แล้วก็ Control Surface นะครับแค่นี้นี่คือสาย2ของเราไปครับสงคราม2เริ่มแล้ว เชื่อว่าคุณผู้ชมต้องมีคำถามถามว่าแต่งอย่างนี้มามันดีหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่า ไม่ครับไม่ดีหรอกฮะเพราะว่ามันทำ damage ช่วงสั้นได้ช้ามากคือจรวดอ่ะมันทำได้ไวกว่านะครับ combo ชุดหนึ่งก็คืออยู่แล้วยิงเป็นกล Heavy Machine Gun อัดไปไม่กี่ดอกก็ระเบิดได้แต่อันนี้มันต้องอาศัยความพยายามหน่อยเหมือนที่มันอยู่ข้างหลังเราเนี่ย <laughs> พยายามล่าเราด้วยอุ้ยนั่นเหมือนจะเป็นปืนกล4กระบอกเลยมั้งครับรุ่น support ด้านหน้าเพื่อนเรากำลังขับไล่สายส่งบางอย่างอยู่ต้องเอาเป้าสีขาวก่อนนะครับเป้าสีขาวคือขับไล่มันน่ากลัวกว่าครับช่วยเพื่อนคือสำคัญ เรามาด้วยกันต้องช่วยกัน นี่จบงานได้ด้วยปืนรีวิวครับ 20 มิลลิเมตรกินคนได้แล้ว <laughs> ยังหรอกนะยังมีตัวที่พยายามล่าเราเมื่อคู่นี้นะครับนี่ไง จังหวะเหมาะมากเราและเพื่อนเห็นพร้อมกันครับ และมันตีวงกลับไปข้างหลังทำแมวอะไร <laughs> ร่วงเลยเจอเพื่อนสังหารไปครับอย่างที่เห็นคุณผู้ชมครับมันทำ damage ได้ไม่รวดเร็วเท่าพวก rocket นะเราต้องแบบว่าขยันบินหามุมหน่อยนะครับถ้ามุมไม่ดีเนี่ยเราก็ยิงได้ยากนะครับต้องอาศัยมุมสูงเข้าไว้อะถ้ามุมต่ำนี่ไม่ได้เลยนะครับแต่ในแง่ความแปลกใหม่ถือว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างจะแปลกนะครับผมมั่นใจเลยประมาณ 80% เนี่ยเมื่อคุณผู้ชมเข้าสู่สงครามการต่อสู้จริงและเจอ Zero รุ่น A6M5 นะสายแต่งเนี่ยได้เห็นน้อยมากเลยนะครับเป็นสายแต่งที่ลับแลที่สุดแล้ว <laughs> ไม่มีใครอยากเสียเวลาบินไล่ล่านาน เอาวะ มันจะเจอกับเราว่ะรู้จักคามิกาเซ่เปล่าเดี๋ยวชนกลางอากาศซะเลย มันไล่ล่าเรานะครับ มันเจอเพื่อนเรา3 ต่อ 1เลย นี่ Zero 3ลำกำลังบินวนใส่หมอนี่อยู่นะครับควันขาวขึ้นแล้ว เป็นนักบินที่ใจเด็ดพอสมควรเลยครับบินจุ่มลงไป แต่ด้วย 20 มิลแล้วครับก็สามารถสังหารได้ก่อนพี่แกจะหม่งลงพื้นเมื่อกี้คือตั้งฉากกะหม่งจุ่มไปเลยบ้างน่ะดีนะตายก่อนเอาเจอเหยื่อทำไมบินแบบนั้นล่ะ ติดหลุมอากาศหรือไงน่ะแบบนี้ 20 มิลแสดงแสนยานุภาพหน่อย โอ้โหขอมุมแบบนี้บ่อยๆจะขอบคุณมากเลยครับเป็นมุมที่แบบ ยิงเข้า 100% น่ะ <laughs> เมื่อกี้คงคิดในใจแหละมึงจะเอาเครื่อง take off มาปัดหมาดมึงสอยกูเลยวะเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะ <laughs> โอเคขอโทษแล้วกันใครจะไปรู้ล่ะเห็นตกหลุมอากาศอยู่นะ เจออีกหนึ่งลำครับมันกำลังบินจู่โจมใส่พื้นที่แอ่งกระทะของเราอยู่ บินยิงกราดเลย นี่แหละเป้าหมายลำต่อไปของเรานะครับกระสุนปืนลอง 41 นัดถ้ายิงไม่พลาดบ่อย ก็จะสามารถจบงานมันได้ไม่ยาก ควันขาวพี่แกขึ้นนะครับแต่กด Emergency Repair ควันขาวจึงหายไป บินตีวงกลับมาว่ะ เอาไปไหนวะ ไม่แน่ใจครับเอาแต่ลำใหม่มาแล้วเป็นลำปีกแดงด้วยอันนี้เหมือนจะมีประสบการณ์สูง ระดับทหารผ่านศึกหรือเปล่าเนี่ย ท้าทายกว่านะครับ น่าสนใจดี ปีกสวยดีครับล่อตาล่อใจให้เราได้ยิงด้วย <laughs> สีแดงมันชัดเจนนั่นไงเจอแล้ว เพื่อนไล่หนึ่งนี่อีกหนึ่ง ปล่อยเพื่อนไล่ไปก่อนครับเราเอาลำนี้ดีกว่า ปืนลอง19 นัดโอ๊ย ปตอ เวนเอ้ยผมต้องยอมทิ้งเป้าหมายนี้ไปก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตกแทนมันนะปตอมันเกี้ยวกาดเกินไปโครงสร้างเครื่องบินแจ้งเตือนแล้วว่าไม่ไหวเสียงอืดอืดอืดบอกว่าให้ซ่อมก่อน เอาละ ซามูไรแห่งท้องฟ้าจะไม่ยอมละทิ้งจากเป้าหมายง่ายๆ นั่นไงยังคงบินอยู่ในแอเรียอันตรายครับแบบนี้มันก็ต้องสั่งสอนให้รู้ว่าอย่ามาเจอในแผ่นดินของญี่ปุ่น โอ้ยมันดึงเลี้ยวกลับไปหาเรือบรรทุกเครื่องบิน ตายโหงแหละขับไล่เกิด โอเคจบงานได้ รอดครับน่าจะรอดได้เพราะขับไล่ก็ไม่ได้สนใจเรานะฮะถ้าสนใจป่านนี้ยิงไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับกระสุนจะหมดคลังแล้วคุณผู้ชมผมขอกลับไปเติมก่อนแล้วบินมาหามันใหม่แล้วกันนะฮะเกือบไปแล้วซามูไรแห่งท้องฟ้า return กลับมาแล้วครับและนี่คือเป้าหมายต่อไปด้านหน้าเรากับเพื่อนอีกหนึ่งลำเห็นตรงกันว่าไม่ควรจะปล่อยมันเอาไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามแบบนี้ก็ต้องบินตามต่อครับ พี่แกใช้ยุทธวิธีในการบินหลบหลีกใหญ่เลย หลบ อย่าบอกนะว่าหลบลงน้ำไปแล้วหนึ่งจุ๋มนะครับอะไรวะโอ้ย ว้าวนั่นไงเราโดนไล่ล่าแล้วครับเราแต่ขณะเดียวกันเพื่อนเราเองก็สปอตบอกเอาไว้นะครับว่ามันอยู่นี่ ทางขวามือมีเครื่อง take off ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่น จบเป้าหมายก่อน เพื่อนเรากำลังไล่ล่าลำต่อไปอยู่ครับ spot บอกขึ้นมาแล้วแจ๋วเลยสหายดีครับ เรากำลังจะตามไปสมทบเร็วๆนี้รอสักครู่ วนขึ้นมาแล้วเฮ้ยแต่ดูเหมือนมันจะไม่ยี่ละเราเลยแม้แต่น้อยนะครับมันจะมุ่งเป้าไปที่ทหารราบโดยเฉพาะเจาะจงเลยคุณผู้ชมฮะ นี่เราถูกมองข้ามหรือว่าเนี่ย ว่าเอ้ย20 มิลสามารถจบงานได้ครับปืนหลักร้อนไปแล้ว เพื่อนเราน่าจะปืนร้อนยิงต่อไม่ได้นะครับเราเลยจบงานให้ <laughs> เป็นไงครับถือว่าเป็นสายปืนแปลกไหมคุณผู้ชมก็ในอีกความสะใจเนี่ยก็ถือว่าสะใจในการยิงปืนกลนะครับมันอาจจะไม่ได้ปึ้งปั้งเหมือนพวกตัวหุย มาใหม่หนึ่งลำว่ะ คือมันอาจจะไม่ได้ปึ้งปั้งเหมือนพวก rocket อะแต่ก็ถือว่าแปลกนะ บินดิ่งว่ะ บินดิ่งลงพื้นมะเนี่ยไม่ใช่นะครับ มาทางเขตแดนของเราด้วยนี่มันสนามบินญี่ปุ่น เราคงจะปล่อยนายไว้ให้อายุยืนยาวไม่ได้อะเป็นภัยต่อทหารราบเรานะครับ อย่านะอย่านะอย่าเพิ่งจุ่มนะ <laughs> Squad kill assist ไปซะได้นะครับเรายิงไม่ทัน squad เป็นละที่สุดท้ายก็เลยได้ฆ่าไปแทนเรานะฮะตอนแรกนึกว่าจะเป็น enemy catching แต่ไม่ใช่อุ้ย ซ้ายมือครับเมื่อกี้มีปฏิกิริยาเกรี้ยวกราดมาก aggressive เหลือเกิน นายเกรี้ยวกราดกันเหรอ โดนเรากำลาบหน่อยแล้วกัน20 มิลผมมันหมดไปแล้วนะครับเราคงจะยิงพอแค่นี้ก่อนละกันคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปทำอะไรเพื่อองค์พระจักรพรรดิเพื่อญี่ปุ่นกันดีกว่าด้วยการเทนโนเฮกะบันไซ ครับในวันนี้ก็เป็นประมาณนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมครับสำหรับการต่อสู้เป็นไงบ้างครับชอบหรือเปล่าก็ได้ชอบในสงครามวันนี้ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ Super Thanks คอมเมนต์จะขอบคุณอย่างสูงครับเดี๋ยวสงครามคราวหน้ามีอะไรรออยู่บ้างก็รอดูแล้วกันนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมขอบคุณที่แวะมาดูมากเลยครับ